แล้วล่ะ
ใช่
นะครับของทีม
พบรัก
พบรักนักแสดงละครเวทีนะฮะซึ่งทั้งเรื่องมีเพียง 4 คน และวันนี้มาถึง 3 ด้วยกันนะครับซึ่งขาดคุณพลตันทเสถียรไป
ค่ะ ไม่เป็นไรกำลังทำกับข้าวอยู่เดี๋ยวให้มาแล้วให้มา
<laughs> ใครเป็นใครอย่างไรมาสวัสดีกันก่อนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะ
ครับผมนะครับ
มาแนะนำ
ให้ทักทายคุณผู้ชมสักนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมเจมส์ ศุภวิชญ์ บุญเกษมครับ เจมส์ AF8 ครับ
สวัสดีค่ะ เอ๋มณีรัตน์คำอ้วนนะคะ
สวัสดีค่ะ แอน วรัฏฐาทองอยู่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
อ่ะมา
คือคงต้องย้อนกลับไปนิดนึงฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เคยนำมาแสดงแล้ว นะครับแล้วก็ครั้งนี้กลับมาเรียกว่า restage กันใหม่
เป็นครั้งที่3
ครั้งที่
ค่ะ
3มันแตกต่างอย่างไรและทำไมถึงกลับมาทำใหม่เพราะเหตุผลอะไรยังไง
ต้องให้คนที่เคยดู
<laughs> เคยดูเวอร์ชันที่2ค่ะ แต่เวอร์ชันแรกเนี่ยทำมาเกือบ10
ครับ
ปีแล้ว แต่ว่าเป็นในร้านอาหารเลยเล็กๆ เวอร์ชันที่2ก็จะขยายขึ้นมาหน่อย มีคนดูประมาณ 50 คนแต่ครั้งนี้เนี่ยจุคนได้เป็น
ครับ
120 คน เป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ แต่ว่าเรื่องที่แตกต่างไปน่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ แล้วก็นักแสดงที่เปลี่ยนใหม่หมดทั้ง cast เลย
ครับ
อืม
ก็คือ production design ไม่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แล้วเสน่ห์ของมันความแตกต่างของละครเวทีเรื่องนี้อยู่ตรงไหนครับ
น่าจะอยู่ตรงที่ character ค่ะ เพราะว่ารวมทั้งหมดแล้วเราต้องเล่นรวมทั้งหมด 15 character เล่นแค่ 4 คน
กี่ character นะ
15 ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะละครเรื่องนี้มีคนเล่นกี่คนนะ
ต่อคน
4 คน
มีคนเล่น 4คนครับ แต่ว่ามันมี4เรื่องเลยครับ แต่ละ
อ๋อ
สมมติคนเล่น1คนก็ต้องรับบทเป็น4 ตัวละครใช่
4 character ใช่ค่ะ
รวมกันแล้วคือเป็น15 character
ค่ะ
แค่4คน
ซึ่งเป็น4 เรื่องเป็น4
อ๋อ
character ที่ไม่มีความเกี่ยวพันอะไรกันเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีความใช่
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
คือท้าทายมากคือเล่นแบบ เต็มที่เลยใช้ความ
ใช่ค่ะ
เล่าเท่าที่จะเล่าได้ผมไม่แน่ใจมันมีอะไรขมวดที่เป็นความลับที่เก็บไว้ต้องไปเฉลยตอนไปดูแล้วเท่านั้น
สามารถ เออ ค่ะ
ไม่มีแล้ว
หรือเปล่าว่ามันเกี่ยวกับอะไรของการพบรักครับ
แต่ละเรื่องค่ะจะเกี่ยวกับ เป็นช่วงเวลาของการพบรักอย่างเรื่องแรกชื่อเรื่องว่าเส้นด้ายสีแดงจะเกี่ยวกับรักแรกพบที่คนเพิ่งเจอกันแล้วเอ๊ะปิ๊งกัน แต่มันมีวิธีการ
ที่จะสานสัมพันธ์เนาะ
ที่จะสานสัมพันธ์กัน
ยังไง
ค่ะส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็น
จะเป็นเรื่องรักฝังใจครับ มันจะเป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่แอบชอบเพื่อนพี่สาวตัวเองมานานแล้ว มาตั้งแต่สมัยอยู่ม.1 อะไรเงี้ยจนเด็กคนนี้เรียนจบก็ยังชอบเพื่อนพี่สาวคนนี้อยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าด้วยความที่ว่าเด็กเนี่ยก็ยังเป็นเด็กอยู่คือมันความคิดว่าเฮ้ยคงเป็นเพื่อนกันคงแบบว่า
ค่ะ
รักกันรักๆเล่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวของ
สำหรับผู้ใหญ่แล้ว
เพื่อนพี่สาวตัวใช่
ค่ะ
คือเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการความจริงจังในชีวิต
ความมั่นคง
ความมั่นคงมันก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ขอโทษนะคะเมื่อสักครู่ที่เป็นผมสั้นใช่คุณอ้วนไหมคะ
คุณเอ๋
เอกค่ะ
อ๋อเขาใช่คุณเอใส่วิก
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณต้องเปลี่ยน character แบบ
ใช่ค่ะจากเรื่องหนึ่งเรื่องแรกเนี่ยจะเล่น เรียบร้อยหน่อยเรื่องสองจะเป็นเจ๊ไปเลยค่ะซึ่ เวลาเปลี่ยน character มีแค่ประมาณไม่ถึง
30 วิเนาะ
ใช่ค่ะประมาณ30วิที่ต้องเปลี่ยน character มาเป็นอีก character
แต่ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนทุกอย่าง
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนทุก
บนเวที
เปลี่ยนทุกอย่างหมดเลย
อย่าง
ทุกอย่าง
เปลี่ยนบนเวทีเลยป่ะไม่วิ่งเข้าไปด้านหลังแล้วออกมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะพรุ่งนี้ เข้าไปนิดเดียวค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เดินแบบหรือเปล่าคะเนี่ย character เปลี่ยนมากเลยอะ
แข่งกับนางแบบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะเนาะอ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อเล่าต่อนิดนึง
แล้วก็เรื่องสามก็จะเป็นเรื่องเพื่อนฟังเพลงครับ
เรื่องที่สามเนาะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอารมณ์ของ คนอกหักซึ่งมานั่งแบบว่ามีทะเลาะกับแฟนอยู่ในร้าน กาแฟร้านหนึ่งทะเลาะกับแฟนแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยก็มี เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เห็นว่าเฮ้ยคนนี้อกหักนี่นะมานั่งด้วยกันไหมครับมานั่งคุยกันไหมอะไรอย่างนี้จะเป็นเรื่อง
ค่ะค่ะ
เป็นคนเหงาสองคนมาเจอกันในร้านอาหาร
เพื่อนสองคนมาเจอกัน
อืม
แล้วก็เป็นพี่พลเล่นกับน้องเจมส์
อ๋อ
ทีนี้มันไม่จำกัดอายุหรือจำกัดเพศแล้วค่ะตอนนี้เรื่องพบรัก
ครับ
ครับผมครับแล้วเรื่องที่สี่ล่ะ
เรื่องที่สี่กำลัง ขึ้นอยู่เอ๊ะเราพูดได้ไหม
นะ
บนหน้าจอ
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
แล้วสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องบนหน้าจอนี่เลย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ รักกันมานานแล้วคบกันมานานแล้วค่ะประมาณ20
แต่งงานกันมานานแล้ว
ปีอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงแรกๆเวลาของการรักกันเนี่ยก็จะแบบ
หอมหวาน
อุ๊ยหอมหวานอะไรก็ให้ได้ใช่ค่ะเป็นช่วงโปรโมชั่นแล้วพอผ่านช่วงนั้นไปก็จะเป็นช่วงที่เข้าใจกันเล
หวานช่วงโปรโมชั่น
เป็นหน้าที่ซะส่วนใหญ่
ยจุดนั้นมาก็จะเหลือแค่หน้าที่และความสัมพันธ์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเน้นในเรื่อง
ความรักหลายรูปแบบ
อื
ใช่ค่ะ
มากๆเลย
ม ให้อยากให้เล่าเรื่องความพิเศษของละครเวทีเรื่องนี้ว่าไม่เหมือนกับละครเวทีเรื่องไหนเพราะเห็นบอกว่าไม่ใช้
ไม่ใช่ใหม่
ไมค์ไม่อะไรเลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช้เสียงสดเลยค่ะ
ด้วยความที่ว่ามันเป็นโรงละครขนาดเล็กด้วยขนาดกลาง
ค่ะ
กลาง
ที่มันมี150ที่นั่งเนี่ยทำให้มันไม่ใหญ่มากนักทำให้เราก็ต้องโปรเจกต์เสียงโดยการที่ไม่ใช้ไมค์เลยก็พูดสดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับแล้วมันเป็นละครพูดอย่างเดียวหรือร้องด้วยนะ
เป็นละครพูดค่ะ
พูดอย่างเดียว
พูดอย่างเดียว
อ๋อพูดอย่างเดียวเลย
ไม่มีร้องเพลงไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
แบบไม่มีโต้ไม่มีเต้นแบบ
ขึ้นมาแบบว่าเป็น musical ไม่มี
ถ้าจะเต้นก็คือเป็น feeling ว่าอยากเต้นเอง
อ๋
มันเหมือน
ครับ
อ
คล้ายๆหนัง romantic comedy ที่มาอยู่บนเวที
ครับผม
ไปอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องถามซะหน่อยว่าเคยมีประสบการณ์การเล่นละครเวทีในรูปแบบคล้ายๆอย่างนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ยากไหม
จริงๆจริงๆอย่างเอกเคยเล่นละครเวทีมาแล้ว
เนาะเนาะเนาะ
เคยเล่นละครเวทีมาเป็นละครพูดเหมือนกันค่ะแต่ว่าเรื่องของสี
ครับ
character เปลี่ยน character ไปเนี่ยยังไม่เคยเล่นเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับน้องๆที่มาหากันใหม่
อืม
เหมือนกัน
อันนี้
กำลังจะบอกว่าเหมือนเป็นเด็กใหม่
เอออันนี้ถ่อมตัวนะคะอ่ะถามเลยว่ายากไหมละครเรื่องนี้
อืม
อ่ะ
ยากเนาะเพราะว่าพอต้องเป็นสี character ที่เราต้องสำรวจตัวเองในแต่ละแบบแล้วค่ะ เราต้องมีสมาธิกับมันมากๆภายในช่วงเวลาที่ทุกคนมารุมกับหน้าผมและ
อ๋อเหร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 อ
เสื้อเราต้องแบบเป็นตัวใหม่แล้วนะเป็นตัวใหม่แล้วออกไปเป็นอีกคนที่คนดูจะต้อง
จริงเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาออกไปมันต้องมาจากมันต้อง inner ใช่ไหม
สลัดภาพ เก่าทิ้งไปเลยใช่
ใช่ค่ะต้องเป็น ตัวนั้นตั้งแต่ปลายเท้าจนถึง
อืม
ร้อนเหรอ
<laughs> คือจริงๆเล่น
อะไร อ่า
character เดียวก็ยังปวดหัวแล้วนะคะ
อ๋อเหรอคะ
แต่อันเนี้ยต้องรับเป็นสี่ character เพราะฉะนั้นหัวหมุนเลยค่ะ
ซ้อมมานาน
แต่ไม่มีแบบว่าในแต่ละ character มาเจอพร้อมๆกันอะไรวิ่งเข้าวิ่งออกไม่โหดขนาดนั้นใช่ไหมเป็นแต่ละเรื่องจบไปใช่ไหม
ไม่หมดขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
คือแต่ละเรื่องก็คือจบในแต่ละตอนของตัวเอง
อืม
ใช่ค่ะ
ซ้อมมานานหรือยังคะเนี่ยเรื่องนี้
เดือนกว่าเนาะ
ใช่ค่ะเดือนกว่า
เดือนกว่า
ช่วง1 เดือนกว่าเคยสับสนในตัวเองไหมคะหลังจากซ้อมเสร็จแล้ว
กลับบ้านไปแล้วสงสัยว่าตกลงฉันเป็นใครวะ
เออฉันเป็นใคร
ฉันเป็นใครเนี่ยอย่างเงี้ย
มีไหม เคยไหมคะ
ตอนเล่นอยู่ก็งงๆว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ ในซีนนี้ไม่ใช่ character นั้นนี่
เออมันไม่ใช่เจ้นะมันเสียงเจ้ออกมาหลุดออกมาได้ยังไง
ไม่ใช่ มันทำไมเจ้ติดมาล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หรือว่าก่อนเข้าซีนเจ้ เอ๊ะ ไม่ใช่ต้องเป็นเจ้แล้วนะ ไม่ใช่ซีนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องอาศัยซ้อมเยอะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องของละครเวทีอย่างเงี้ยบทมัน fix มากแค่ไหนหรือว่าถึงเวลาแล้วเราแค่ดำเนินเรื่องไปสู่
ๆอืม มัน
ตามที่มันต้องเป็นแต่ว่าด้วยลักษณะของคำพูดของอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเป๊ะไหม
ไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้นค่ะแต่ว่าบางครั้งที่มันเป็นคิวหรือเป็นคำที่มัน
ใช่
quote มาว่า
อ๋
มันจำเป็นจริง
เป็น key ของธีมของ
อ
main เรื่องนี้บางครั้งเราก็ต้องจับมันให้แน่ค่ะ
ถ้าลืมอ่ะเราด้นไปเลยได้ไหม
ๆได้ก็คือก็
ได้
พิธีกรเราก็พิธีกรผู้กำกับอะเนาะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่แค่ขอไกด์ให้เป็นลายเฉยๆแต่ว่าอันไหนที่มันสำคัญที่มันเป็นเหมือนกับ main ของเรื่องนั้นอย่างเช่น
ค่ะ
รักฝังใจหรือว่าเป็นเรื่องแบบว่าเส้นด้ายสีแดงไอ้ตัวที่เป็น main อย่างเงี้ยพี่ขอให้มันอยู่แต่ว่าถ้าเกิดอันไหนถ้าคิดว่าเฮ้ยเติมไปอะไรเงี้ยก็คือถ้ามันเข้ากันก็เติมไปได้แต่คือบอกพี่ก่อนนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไป
มาเซอร์ไพรส์กลางเวที
เอาเตรียมกันด้วย
ไม่เคยเล่นมาก่อนพอไปกลางเวทีเล่นปุ๊บเซอร์ไพรส์เลย
ก็ โป๊ะ
ใช่
เพราะเดี๋ยวอีกคนเดี๋ยวเพื่อนจะตกใจหลับ
ก็โป๊ะกัน
เออค่ะ
อยู่แล้วหลุด
เลย
เดี๋ยวเพื่อนนึกว่าเล่น
อย่างของพี่
ก็เคยมี
คนละเรื่อง
พลนะคะอย่างของพี่พลวันหนึ่งก็มาวันนี้พี่แบบ พี่มันจะมาในม่านของคุณชายนะ
อ๋อเหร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 อ
อะไรอย่างงี้
จริงป่ะ
อยู่ดีๆก็มีอารมณ์ดีขึ้นมาพี่พล
หรือว่าวันหนึ่งพี่ว่าวันนี้พี่สดใสดีกว่าเงี้ย
อ๋อแล้วแต่
แล้วแต่ feel
แต่รอบก็จะเป็น feel ที่
แล้วแต่พี่พลเขา
ใช่ค่ะ
พวกเราก็แปลตามพี่พลกันไป
เออเป็นละครเวทีที่เก๋ดี
แต่ผมว่านี่คือเสน่ห์ของละครเวทีนะ
อืมถูกต้อง
คือความสดของมัน
ใช่
โดยรวมแล้ว mood and tone ของพบรักเป็น ยิ้ม
อืม
เศร้าเหงา น่ากลัวลึกลับฆาตกรรมหรือมันคืออะไรมันเป็น
ร้องไห้
mood and tone ไหน
มันก็เหมือนที่พี่อ่านพูดมันก็มีหมด
ยิ้ม
มันมีทุกอันเลยเห
เลยเนาะ
แต่ผม
รอ
ใช่
ว่าส่วนใหญ่จะยิ้มมากกว่านะดูไปยิ้มไป
น่ากลัวก็คงไม่มีนะคะ ก็อาจจะเป็น อมยิ้มอบอุ่น
เออ
อ๋อ
น่ารัก romantic comedy
มีอะไรแบบว่า เฮ้ยอย่างเงี้ยมีไหมแบบพลิก
อ่า
ก็มีนะเรื่องสุดท้ายต้องตามดู
เนี่ยเรื่องสุดท้ายเนี่ยสองรอบแล้วนะเนี่ยเขามีอาการกันอยู่นักแสดงทุกคนเนี่ยเหมือนห้ามพูด
ได้
ครับผม
อย่างนี้
เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในปัจจุบันนะเป็นเรื่องที่
แล้วถ้า
อืม
มันใกล้ตัวมากเป็นเรื่องแบบว่าเหมือนเรื่องปกติทั่วไปที่คนอื่นก็เจอกันได้
อื
ครับ
ม
เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เฮ้ยอบอุ่นนะน่ารักน่ามาดู
น่ามาดูค่ะ
ครับผมละครเวทีเรื่องนี้ยาวแค่ไหนฮะมีแบบ intermission อะไรอย่างงี้ไหม
ชั่วโมง20เองค่ะ
อ๋อ1 ชั่วโมง 20 นาที
อื
สั้น
ค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะมาให้แต่ละคนได้ฝากสักนิดหนึ่งเชิญชวนที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเต็มที่เลย
ม ค่ะ
เจมส์ก่อนเลยค่ะ
เชิญค่ะเจมส์ค่ะ
ก็ขอฝากละครของผมด้วยนะไม่ใช่ วันนี้ฝากละครเวทีใช่ก็ขอฝากละครเวทีด้วยนะครับฝากละครเวทีเรื่องพบรักด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะนะครับเพราะว่าบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นอย่างนี้เนี่ยเราซ้อมกันเองเรายังรู้สึกอบอุ่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้คุณมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันครับ
มาคุณเอค่ะ
ค่ะถ้าใครที่สนใจนะคะจองบัตรได้เลยค่ะที่ 086-300-208 นะคะที่
เหลืออีก 4 รอบเท่านั้น
ใช่ค่ะยัง
อาทิตย์สุดท้ายแล้ว
อาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะที่ MTheatre ค่ะโรง Creative Industry นะคะ
ก็จะมีรอบ
สี่รอบเองเหรอ
สี่รอบเล่นมา2 อาทิตย์แล้วค่ะ
เล่นมา 2 อาทิตย์แล้วค่ะอาทิตย์อาทิตย์สุดท้ายแล้วเพราะนั้นพลาดแล้วพลาดเลยอย่าง
อืม
ใช่ค่ะ
มาสุดท้ายปิดท้ายมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มารอบวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ได้นะคะวันศุกร์จะมีรอบทุ่มครึ่งค่ะวันเสาร์ก็จะเป็นบ่าย 2แล้วก็ทุ่มครึ่งส่วนวันอาทิตย์มีรอบเดียวค่ะคือรอบบ่าย 2ค่ะ
ครับผมนะฮะสี่รอบสุดท้ายเท่านั้นนะครับที่ไหนอีกทีได้ไหมฮะโรงละครชื่อ
โรงละครชื่อ Creative Industry อยู่ MTheatre ชั้น 2
ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหลายคนคุ้นเคยกับคำว่า MTheatre มากกว่าก็ไปที่เดียวกันก่อน
ค่ะ ใช่
อยู่ในตึกนั่นแหละแต่คนละชั้นถูกไหมฮะ
ไปหากันทีหลัง ใช่ค่ะ
ถามเขาเอาได้เลยนะ
ครับผมนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวบางคนบอกว่าเฮ้ยมันที่ไหนไม่รู้ว่ายากอย่างนี้นะฮะยุคนี้
ตรงไหนยังไง
พอไปถึง
พอยากปุ๊บมันจะเปลี่ยนจุดหมายง่ายเชียว
MTheatre ปุ๊บไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
เจอป้ายพวกเราอยู่แล้ว
backdrop อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
โอเค
โอเคได้เลยนะคะอ่ะมาเรียบร้อยนะมีจะอยากจะฝากความเคลื่อนไหวอะไรของตัวเราเอง
ครับผมนะฮะ
Facebook Instagram อะไรได้ไหมคะ
ใช่สามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นของละครเรื่องนี้หรือของทีมงานที่ทำงานดีๆแบบนี้หรือของแต่ละคนได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ลองมาดูละคร
อยากแบบอยากได้ follower เพิ่มอะไรเงี้ยบอกได้
ก็ลองมาดูละครเวทีเรื่องพบรักนะคะของ Creative Industry แต่ว่าถ้าพลาดเรื่องนี้ไปรับรองว่าติดตาม Creative Industry นะคะจะยังมีละครเวทีหรือว่าอีเวนต์ต่างๆมากมายให้ทุกคนคนดูเนี่ยได้ติดตามแน่นอนตลอดทั้งปีเลย
ค่ะ ได้ทาง Facebook ใช่ไหมคะ Creative Industry เลยค่ะ
search ได้เลยค่ะ
ค่ะ
พิมพ์ได้เลย
อ๋อ Facebook
search คำว่า creative industry เติม S ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับเท่านี้เลยสั้นๆของตัวเองนิดนึงไหมฮะ
เรียบร้อยตอนนี้นะ มีไหม Facebook ตัวเองอะไรก็ได้นะ
Facebook ตัวเองหรือแบบIG อะไรเงี้ยได้นะอ่ะให้ขายของได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะของเอนะคะ IG นะคะ
ไอจี
A นะคะ AE_ มณีรัตน์ค่ะ
ค่ะ
ห้ามฝากร้านป่ะครับห้ามฝากร้าน
เอาขอฝากงดฝากร้านนิดนึงแล้วกันนะ จริงๆรักทุกคนอยากช่วยทุกคนแต่ขอช่วยตัวเองก่อน นะคะ
โอเคนะครับ
ครับ
คนอื่นมีจะฝากไหมคะ
มีครับมีผมก็ เจมส์ศุภวิชญ์นะครับ JAMES นะครับ UPAVIT ก็ฝากไปกดไลค์กันหน่อยนะครับช่วงนี้ไลค์หายไปบ้าง
ดีมากดีมากเอาตรงๆนี้เลยนะคะนะ
ครับผม ครับ
คุณแอนมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ ฝากรวมๆแล้วกันค่ะว่าละครเวทีหรือว่าการแสดงอื่นมีมากมายในกรุงเทพเลยค่ะถ้าใครสนใจรับรองว่าม มีข่าวมาตลอดอยากให้คนไทยเนี่ยสนใจด้านศิลปะกันมากขึ้นแล้วกันค่ะ
นี่นะคะขอบคุณมากๆทั้ง3คนที่มาเป็นเกียรติในรายการขอบคุณนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับของละครเวทีนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งการแสดงอีกหนึ่งศิลปะนะครับที่ผมคิดว่า
ใช่ บ้านเรา ค่ะ
ให้ความสุขแล้วก็ให้ความบันเทิงแล้วก็ต้องอาศัยความทุ่มเทและก็ใจรักของนักแสดงมากๆเลยทีเดียวมีอีก 4รอบเท่านั้นนะครับอยากเชิญชวนกันไปในศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันนะครับใน
ใช่ ใช่อ่ะ ค่ะ
News Variety ของเราด้วยคุณเอคุณเจมส์และก็คุณแอนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะมา
ครับผม
พักกันสักครู่ก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเรื่องของวงการฮอลลีวูด
ใช่แล้ว
มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
มองไม่เห็นว่ามีใครบ้าง รอบตัวเรานั้น เหมือนอากาศลอยผ่านผิว